วันนี้มาพบกับ สิบ อันดับอนิเมะน่าดูในวันฮาโลวีน อันดับที่ สิบ มูเนโมสเน่ อนิเมะแนวไซไฟ ฉากรุนแรงเลือดสาด และปนยูริเข้าไปด้วย เรื่องนี้เกี่ยวกับลิน นักสืบที่มีสำนักงานอยู่ชินจูกุ และมีผู้ช่วยชื่อว่ามิมิ สองคนนี้ได้รับผลไม้อมตะเข้าสู่ร่างกาย ทำให้เธอทั้งสองคนไม่มีวันตาย ถ้าเข้าไปในร่างกายชายจะกลายเป็นเทวดา มีพลังวิเศษ แต่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียง สองถึงสาม อาทิตย์ แต่ถ้าเข้าไปในร่างกายผู้หญิงจะเป็นอมตะฆ่าไม่ตายอนิเมะนี้อยู่ในเรท สิบแปด บวก เพราะมีฉากในเรื่องค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร อันดับที่ เก้า อาโออิ บูงะคุ อนิเมะแนวสยองขวัญลึกลับ สิบแปด บวก เรื่องนี้ตัวเอกชื่อว่าโอบะโยโซ เขามักจะทำตัวเหลวไหลให้พ่อต้องโมโหตลอด จนสุดท้ายพ่อเขาก็ไม่ยอมรับในตัวตนของเขา และมักพูดเสมอว่าคนที่หาเงินเองไม่ได้ก็หมดสิทธิ์ซึ่งความเป็นมนุษย์ เขาเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย แถมกับความเคร่งครัดจากพ่อของเขา ทำให้เขามีความกดดัน และเริ่มจิตขึ้นเรื่อยๆ และเลือกที่จะใช้ชีวิตกับปีศาจที่เขาเห็นนั้นแทน เรื่องนี้นั้นเขียนมาจากชีวิตจริงจากโอซามุดาไซ ซึ่งเขาก็เป็นคนเก็บตัวเข้าสังคมแทบไม่ได้ เขาได้ทำการฆ่าตัวตายก่อนที่จะเขียนเรื่องนี้จบ โดยเขาเขียนในจดหมายลาตายว่าไม่สามารถที่จะเขียนเรื่องนี้ต่อไปได้อีกแล้ว อันดับที่ แปด Tokyo Ghoul แจ็ค เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนเนื้อหาหลักของอนิเมะ Tokyo Ghoul เมื่อเหล่าผีปอบกูลได้คุกคามมายังเขตที่ สิบสาม ของกรุงโตเกียว เพื่อตามหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเขา ไทชิฟุระ กับคิโชอาริมะ เจ้าหน้าที่สืบสวนมือหนึ่ง มาร่วมมือกันตามหาแลนเทิร์นกูลที่ลงมือสังหารเพื่อนรักของฟูระ พร้อมกับค้นหาความจริงที่เกิดขึ้น โดยจะเน้นนำเสนอการพบกันครั้งแรกของอาริมะกับฟูระ อันดับที่ เจ็ด Memories เรื่องราวของทีมเก็บกวาดขยะในอวกาศ ที่บังเอิญไปพบสัญญาณขอความช่วยเหลือจากซากยานลำหนึ่ง จนพวกเขาต้องเข้าไปพัวพันกับความทรงจำสุดประหลาดของนักร้องเพลงโอเปร่า ตัวหนังเน้นไปที่ความทรงจำ เราจะได้ดูเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นมาไปสู่บทสรุปของอนาคต ที่ในยุคเครื่องจักรมีสติปัญญาและความคิดเป็นของตัวเอง อันดับที่ หก ซิโดเนียโนะคิชิ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ได้ถูกพวกเอเลี่ยนขนาดยักษ์ที่มีความสามารถเปลี่ยนรูปร่างตัวเองได้ที่เรียกว่ากาวหน้า ลุกลานกินมนุษย์และทำลายโลก ทำให้ต้องสร้างหุ่นยนต์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่ากาเดียน เพื่อป้องกันการโจมตีจากพวกกาวหน้า และต้องเลือกคนหนุ่มสาวมาเป็นนักบิน เวลาผ่านไปนับพันปี มีเทคโนโลยีหลายอย่างที่ก้าวหน้าขึ้นมาก อย่างการโคลนนิ่งมนุษย์ มนุษย์พันธุ์ผสม ไซบอร์ก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ หรือการสังเคราะห์แสงด้วยตัวเอง อันดับที่ ห้า Ajin เกิดมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ไม่มีวันตายเกิดขึ้น และเข้าปะปนมาอยู่ในสังคม สายพันธุ์นี้ถูกเรียกว่า Ajin มนุษย์ธรรมดาคิดว่า Ajin เป็นศัตรูของมนุษย์ เลยพยายามค้นคว้าหาข้อมูลของ Ajin โดยการจับ Ajin มาทดสอบต่างๆนานาด้วยวิธีการที่โหดร้าย โดยอ้างคำว่าเพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ และเมื่อถึงเวลา Ajin จึงพยายามรวมกลุ่มกันสั่งสอนพวกมนุษย์ให้รู้สำนึก อันดับที่สี่ อากิระ เมืองหลวงของญี่ปุ่นกรุงโตเกียว ถูกระเบิดปรมาณูแหลกละเอียด อีก เก้า ชั่วโมงต่อมา เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เมืองหลวงใหญ่ๆสำคัญของโลก ล้วนแล้วแต่ถูกระเบิดปรมาณูทำลายสิ้น หลังจากที่สูญเสียอย่างร้ายแรงทุกประเทศ ได้เจรจาสันติเพื่อสงบศึก เพื่อสร้างโลกใหม่ สามสิบเอ็ด ปีผ่านไป ญี่ปุ่นจึงสร้างเมืองขึ้นตรงอ่าวโตเกียวขึ้นมาใหม่ ที่มีสภาพเหมือนเมืองโตเกียว ใช้ชื่อว่านีโอโตเกียว ท่ามกลางสภาพสังคมที่เลวร้ายและจิตใจของคนที่เสื่อมถอยลงเรื่อยๆ ได้มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่ชอบซิ่งมอเตอร์ไซค์ป่วนเมืองกลุ่มหนึ่งที่นำโดยคาเนดะและเทสึโอะ เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่ชอบป่วนเมืองและต้องถูกจับแล้วปล่อยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบ่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เทสึโอะถูกองค์กรลับแห่งหนึ่งจับตัวไป เขาเข้าสู่โครงการลึกลับที่ชื่อว่าอากิระ อันดับที่สาม Berserk กัส คนทั่วไปรู้จักเขาในชื่อนักดาบทมิฬ ผู้ที่ถูกตีตราให้กลายเป็นเครื่องสังเวย ทำให้ปีศาจจากทั่วสารทิศตามล่าตัวเขา และภรรยาที่ถูกตีตรา กัสต้องเอาตัวรอด และตามล่าผู้ที่ทำให้เกิดเรื่องที่เลวร้ายเช่นนี้
一寸先は暗闇が口を開けてうごめいてる。悪夢に染まる。
อันดับที่สอง Kizumonogatari บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกที่ชื่อว่าคิโยมิ ที่ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับแวมไพร์สาว ที่ต้องการจะเปลี่ยนเขาเป็นแวมไพร์ และเรื่องราวการเดินทางของเขาที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้ง ด้วยความยาวของหนังเรื่องนี้ถึงตอนละหนึ่งชั่วโมง จึงได้ตัดแบ่งทยอยฉายเป็นสาม part โดย แอล ซี บ้านเราเป็นของเด็กเป็นผู้จัดจำหน่ายอันดับที่หนึ่ง ชินเซไคโยริ เรื่องราวเกี่ยวกับพันปีต่อจากนี้ ที่มีเหล่าหนุ่มสาวทั้งห้า ซากิ ซาโตรุ มาเรีย มาโมรุ และซุน เหล่าเด็กๆที่ได้เติบโตในดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ ไปด้วยแหล่งน้ำหรือป่าไม้อันเงียบสงบ ที่ถูกปกครองโดยผู้ที่มีพลังเหนือความคาดหมาย หลังจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดบางอย่าง ทำให้ซากิและคนอื่นๆ กลับมาตระหนักถึงธรรมชาติที่แท้จริงของโลก และพวกเขาได้เรียนรู้สัจธรรมทุกอย่าง ทำให้ต้องเข้าไปสู่ในการผจญภัยที่ต้องต่อสู้และปกป้องเหล่าพวกพ้อง และโลกที่เกือบจะล่มสลายไป จบไปแล้วครับกับ สิบ อันดับอนิเมะที่กูเมวะแนะนำมาเหนื่อยมากเลยครับ มีแต่เรื่องจิตตก แล้วก็มีแต่เรื่องที่แบบโหดร้ายทารุณมากนะครับ ก็ไว้ครั้งหน้าก็อาจจะมีอนิเมะฮาๆอะไรให้บ้างแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามและกด Subscribe เอ๊ะ มันก็อันเดียวกันปะวะ ก็นั่นแหละครับ เอ่อ ติดตาม Facebook ด้วยนะครับ บ๊ายบาย